เจด้าหายไปไหนแล้ววะ หยุดใช่ไหมคะโอเคครับ ผมรอเจด้าแป๊บนึงนะ เย่เจด้ามาแล้ว พี่จินครั้งหน้าขอไลฟ์แก๊งพ่อตาอีกนะคะ ชอบมากน่ารักมากค่ะหนูยังวนดูตลอดเลยโหขอบคุณนะครับ ผมอะเป็นเอาตรงนะ อ้าว
มือถือช็อตไปเลย
ผมบอกตรงนะคือผมมาชวนเจด้าหลายรอบมากนะทุกคน แต่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเขาอะคนเนี้ย ไม่รู้จะพูดยังไงครับทุกคน ซับเหนื่อยกัน
ไม่คือแบบว่าผู้หญิงก็ต้องมีเวลาเตรียมตัวนิดหนึ่งนะ เรา อ่ะ
ใช่ใช่ทุกคนต้องเข้าใจนะคือทุกคนอยากให้ผมชวนน้องการชวนอะไรอย่างเงี้ยชวนคุณทัพทีมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องนัดล่วงหน้านะ
ไม่คือทุกคนอะ ได้เลยเพราะทุกคนเขาบอกว่ามีสิ่งที่เรียกว่านี่ค่ะคิ้ว แต่เจด้านั้นไม่มีเจด้าต้องใช้เวลาสร้างต้องให้เวลาเจด้านิดหนึ่ง เออ
เอ็นดูอะดีดี ครั้งหน้าขอพี่โดพี่การพี่เกด
ได้เลย
ทิชชู่หมดบ้านแล้วพี่เจด้า
ครับ
สองแสบเจอกันบันเทิงจัง เฮ้ยผมไม่แสบนะครับจริงๆแล้วว่าผมเป็นคนเรียบร้อยครับแต่ผมเจอเจด้าในพ่อตาปืนโตผมก็เลยต้องแบบคือต้องปรับตัวเข้ากับสังคมพ่อตาปืนโตครับ
เลิกลากเลยนะ
<laughs> คุณอย่าทำหน้าตาคุณอย่าทำให้หน้าตาให้ผมดูแย่
เหรอ พี่เจด้าสวยมากขอบคุณค่ะอันนี้เราพูดว่าอะไรอ่ะ เราดูคอมเมนต์ที่เลื่อนไปอ่ะได้ไหมไม่ได้หรอ
คุณแต่ตอนนี้สามารถชวนคนอื่นเข้ามาได้แล้วนะ
เอาไหมอ่ะ
มาดิครับ สักสองคนนะแล้วก็ลงโอเคไหม
อืม
ผมสุ่มเลยนะครับผมสุ่มเลยอ่ะผมคนนี้เลยผมโลกคนเนี้ย
ทิ้งพลอยไปหลับแล้วค่ะ
ผมคนนี้ก็เลยอ่ะ น้องพิงพลอยนอนแล้วครับน้องพิงพลอยทำงานตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อยากเห็นหน้าสดพี่เจด้าจะอุ้ยอย่าเลยค่ะเดี๋ยวจำเงินไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วจีนะ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
มืดเลยมืดเลยปิดไฟนอนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับได้ครับแต่งหล่อกันได้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องเปา
ชื่อเปาครับ
น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ วันนี้น้องเป็นผู้โชคดีนะ เดี๋ยวให้พี่เจด้าบอกฝันดีโอเคไหม
ไปแล้วน้องเปา น้องเปา
น้องเปาโอเคไหม
น้องเปาโอเคแต่เนี่ย
โอเคครับผมกำลังอึ้งอยู่ครับ
โอเค
อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ คือตอนนี้น้องเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวพี่ให้พี่เจด้า บอกฝันดีแต่อันดับแรกน้องต้องบอกก่อนว่าน้องติดตามพี่สองคนตั้งแต่เรื่องอะไรครับ
ผม
โอเค
เพิ่งติดตามพี่เจด้าเรื่องเสาห้า
โอเคค่ะ
รู้จักพี่ ครับ
น้องอย่าใช้ฟิลเตอร์นี้ดิ ใช้ฟิลเตอร์นี้ทำไม
แล้ว ขายขำก่อน
ผมกดอะไรไม่ถูกเลยครับ
โอเค
ผมกดอะไรไม่ถูกเลยครับ
ขอบคุณนะน้องเปายินดีที่ได้รู้จัก
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ น้องอยู่มอะไรครับ
อืม
มหนึ่งครับ
โอ้ยเก่งมาก แล้วติดตามพี่จินอ่ะติดตามพี่จินหรือว่าติดตามแค่พี่เจด้าเรานี่ติดตามแต่พี่เจด้าใช่ไหม
รู้แล้ว
ทั้งคู่เลยครับ
อ๋อ มีอะไรอยากบอกพี่เจด้าไหมมีอะไรอยากบอกพี่เจด้าไหมพี่ให้เลยชั่วโมงเนี้ยคือให้น้องเปาเลย มีอะไรแบบบอกเลยจัดเต็มเลยทีเดียว
เอานะ
เกิดมาทีเดียวเราต้องบอกให้ครบไป
พี่เจด้าเป็นคนที่ยิ้มสวยมาก
อุ้ย อุ้ยขอบคุณ
โอ้โหทำน้องทำพี่เจด้าเขินเลยเนี่ย
อุ้ยเขินเลยอะขอบคุณนะคะ
แล้วพี่เจด้าอะไรอีกแล้วพี่เจด้าอะไรอีกครับ
ไม่เราก็อยากบอกอะไรพี่จินบ้างบอกอะไรพี่จินไหม เออนี่
พี่จินก็เท่ครับ
โอ้ยขอบคุณครับน้องเปา
อืม
น้องเปาพรุ่งนี้หยุดยังครับ
อะไรนะครับพี่
พรุ่งนี้หยุดยังครับหยุดยังหยุดเรียนยังครับ
อ๋อโอเค
อ๋อหยุดแล้วครับ
อ๋อและอันนี้ก็คือนอนดูไลฟ์สดพี่สองคนอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ เออก็
ครับผม
พรุ่งเนี้ย
โอเค โอเคนะพี่ขอบคุณน้องเปามากๆนะ
ผม ก็ไม่รู้ว่าพี่จะ
น้องเปาอยากแคปหน้าจอไว้ไหม
อยากครับอยาก
มาครับมาครับนั่นแหละพี่แบบ
เอาอย่าง โอเค
โอเคครับ
โอ้ยขอบคุณนะครับน้องเปาไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากๆนะที่ดู
น้องปา โอเค ไว้เจอกันนะคะบ๊ายบายสุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีวันสงกรานต์นะ
ครับผมครับ ครับไม่เป็นไรครับ เอากดออกยังไงครับเนี่ย
หลังไม่เดี๋ยวหลังไม่
ตอนแรกอย่างเงี้ยไปแบบ
อ่ะ กดออกได้เลย
กดขวาบนครับขวาบนครับน้องชาย
เป็นรูป เป็นรูปกากบาท
พี่
เห็นไหม
น้องเป่า
โอเคบายน้องเปา
ครับ ขอบคุณครับพี่
บ๊ายบายค่ะ
ครับเจอกันนะน้องชาย
ครับบ๊ายบายครับ
ยัง <laughs> น้องยังไม่อยากไปหรอยังอยู่ เออ
น้องน่ารักมากเลยอ่ะคือน้องแบบกด request มาแล้วน้องก็น่าจะแบบทรงแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ไงน้องยังปิดไฟอยู่เลยตอนแรกอ่ะ
เขาบอกว่าอยากเห็นพี่จินร้องเพลงเฮ้ยจินนะคนร้องเพลงเพราะนะ
เอาเพลงอะไรครับเอาเพลงอะไรครับผมว่าก่อนอื่นก่อนที่ผมจะร้องเพลงแต่ผมชวนอีกคนนึงก่อนดีกว่า
คนนั้นก็คือ
เอ้ยเมื่อกี้ผู้ชายไปแล้วเนี่ย
ได้
คราวนี้เอาผู้หญิงบ้างนะ
เออ
สุ่มๆไปเลยนะ
อยากคุยบ้างค่ะชอบน่ารักไลฟ์กับแฟนค่ะ พรุ่งนี้ไลฟ์สดอยู่ไหมคะ ไม่รู้เลยอะไม่รู้จริงนะอะไร เจเจ เจเจยังดูอยู่
มาผมชวนแล้วครับ
ทีมซับเพื่อนของแท้เลยเจเจ เออ
ปั๊มยอดวิว ผมชวนไปแล้วนะครับชวนไปแล้วคนหนึ่งแต่ว่าเขาน่าจะแบบ
นี่มัน
ไม่นี่หรือเปล่านี่ไงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเสียงหวานเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เพิ่งัตื่นนอน
บ
เพิ่งตื่นเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อนอนไปแล้วเหรอนอนไปแล้วเหรอ
ทำงาน
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับอายุเท่าไหร่ครับอยู่จังหวัดไหน
ชื่อน้องฟางค่ะอายุ 22อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ
ว้าว
อันนี้คือปกติก็คืออยู่ที่ เป็นคนบุรีรัมย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ไหนยังไม่เห็นหน้าเลย
เออ
อ๋อเพิ่ง น้อง
เดี๋ยว
น้องเพิ่งตื่นน้องเพิ่งตื่นน้อง
หนูเพิ่งตื่น
เอาเพิ่งตื่นเอาไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เขิน ไม่เป็นไรครับ พี่เจด้าเข้าใจดีครับ
ได้ดูเสาห้าบ้างไหมคะ
ดูค่ะ
เออสนุก ชอบซีนไหน
ชอบซีนไหนครับชอบซีนไหน
อ๋อ ชอบซีนที่พี่แตนตายอะค่ะมันเศร้ามาก
โอ้ ขอบคุณค่ะ
อ๋อใช่ใช่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สุดยอดจริง
เออก็สงกรานต์นี้ก็
อันนี้คืออันนี้คือติดตามพี่สองคนจากเสาห้าปะหรือว่าเคยติดตามพี่สองคนจากก่อนเรื่องกันแล้ว
ติดตามนานแล้วค่ะ
ว้าว
ดูหนังพี่มาตลอดเลยดูหนังพี่จินมาตลอดเลย
อืม
โอ้ยขอบคุณนะคร
ค่ะ
มีเรื่องในดัวงใจไหมคะว่าแบบเออชอบเรื่องนี้จังอะไรอย่างเงี้ยของพี่จิน
บ
หนู ชอบเสาห่า
อ๋อ
อ๋อก็คือเป็นเรื่องเล่า
พี่จินเขา
ใช่ค่ะ
ล่าสุดใช่
พี่
บูเท่เนาะ
ไหมครับ
จินโล
เนี่ยเฮ้ยแต่เรื่องนี้
พี่จินโลมาก
บูเท่สุดก็คือเรื่องนี้นะ อืม ชม เออแล้วอันนี้ก็ เดี๋ยวต่อไหม
แคปหน้าจอไหมแคปหน้าจอไหม
แคปค่ะ ได้
มา
แคปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ครับก็สงกรานต์นี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะเหมือนกันนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะยินดีที่ได้รู้จักกันนะคะไว้มาคุยักันใหม่นะ
คร บ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
มีแต่คนอยากคุยมีแต่คนอยากเข้า เอาไง
น้อยอยู่
ดูพี่จินตั้งแต่ยอดมนุษย์ดับเทวดา
น้อยอยู่
ปิดกากบาทขวาบนครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ชอบมาหาหินไปแล้วนะคะครับฝันดีครับ เราจะลงไหมเราจะลงไหมหรือจะเอาอีกคนนึง
ได้อ่ะคนสุดท้าย the last one
ขอโทษนะครับทุกคนคนสุดท้ายแล้วนะครับ
แบตหมดแล้วแบตเหลือ ได้หมดเลยไม่เป็นไรคนสุดท้ายใครก็ได้
อันนี้เอาผู้ชายผู้หญิง อันนี้อันนั้นอ่ะมาแฟนช่องเจ็ดตัวจริงด้วยเขาเขียน คุณเจเจครับผมไม่รับคุณครับคุณเจเจครับผมไม่รับคุณครับ
เฮ้ยทำไมอะไลฟ์ของเจเจ อ่ะ ไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาคนใหม่เอาคน
เขาออกไปแล้วอ่ะ คุณทำบอก โอ้โหเลย เดี๋ยวเราไปอุ่นใหม่ ก็ไม่ได้อุ่น สี่เลยเพื่อน โอเคมา เอาผู้หญิงผู้ชายครับคุณเจด้า
ใครก็ได้ เอาเลย ผู้หญิงไปผู้หญิง อืม
ผู้หญิงเยอะมากเลย ไปซุ่ม อุ้ยรับเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยสวัสดีครับ ไม่ได้นะครับถ้าเข้ามาแล้วไม่เปิดวิดีโอไม่ได้นะครับผิดกฎนะครับ
เดี๋ยวหนูเปิดไฟแป๊บนึงค่ะ
อ๋อโอ้ยเสียงน่ารักเชียวชื่ออะไรคะ
ชื่อครีมค่ะ
น้องครีม
อุ้ยอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 15 ค่ะ
โอ้ยเด็ก เลย
ว้าว
โอ้
15นี่ประมาณมสามเนาะมสามมสองมสาม
มม มสามค่ะ
อุ้ยใส่แว่นด้วยน่ารักเชียว
อ่า
น้องครีม
จิตใจโอ๊ยกินหนูเพิ่งกดเมื่อกี้แล้วมันได้เลย
ดีใจไหมดีใจไหม
อ๋อได้เลยอันนี้คือจะนอนยังคะจะนอนแล้วเหรอ
เฮ้ย
จะนอนแล้วค่ะ
จะนอนแล้วค่ะ
อื
เออ เนี่ย
ม ติดตามพี่กับพี่เจด้าจาก
เออสองห้าค่ะ
เรื่องอะไรครับ เรื่องละคร
อืม
อ๋อก็คือเพิ่งมาดูเสาห้าเลยใช่ไหม
ใช่ แบบแม่พูดถึงแล้วก็เข้าไปดูค่ะ
อ๋อ
อ๋อตอนแรกคุณแม่ดูก่อนแล้วน้องก็เลยดูตามคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอ้ยเสียงสั่น
เออ
มือหนูสั่นมาก
ไม่เป็นไรนะ
เออน่ารักน่าสดก็น่ารัก
มีอะไรอยากจะบอกพี่เปล่า
เออก็ จะ support นะคะ
นี่
ขอบคุณนะขอบคุณนะมีอะไรอยากจะบอกพี่เจด้าไหม
พี่เจด้าเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
ว้ายขอบคุณค่ะ
เรายิ้ม
โอ้
อ้าวมือหนูสั่นมากเลย
อันนี้เป็นคนจังหวัด อันนี้เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เออพัทลุงค่ะ
อ๋อ
อื
อืม
ม กำลังจะชวนมาดู
เออตอนแรกหนูก็อยากไปว่า
งาน meeting เราเลย เสาร์ห้า
ใช่
จริงปะ
อยากจะไปมากก็เลยหาเพื่อนอยู่ด้วย
มาเลยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยใจเย็นจะมาจริงเหรอ
ไกลมากเลยนะ
แบบอยากเจอ
เรา
ใจนะ
มากๆเลย
เอ้ยน่ารักน่ารัก
ใช่
อยากเจอเหรอ แต่พี่เอาไลน์พี่เจด้าให้ไหม
ถ้า
นัดเจอได้เลยพี่เจด้าเขาแบบ
ถ้ามาคือ โทรหาได้เลย
ไปพัทลุงบ่อยนะ
เออก็อวยพรน้องวันสงกรานต์ไปจินนะ
โอ้โห ได้ครับได้ครับ มีความสุขมากๆนะแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้มีสตินะครับขอบคุณมากนะที่ support พวกพี่นะ
ค่ะ
มี
ขอบคุณ
หนู
ความสุข
มากๆนะ
ขอแค
มากๆนะค
ครับ
ปรูปนะ
ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยที่ติดตามละครพวกพี่นะคะ
ได้ ค่ะ
เออแล้วก็
อื ม
นั่นแหละมีความสุขมากๆ <laughs> support กันตลอดไปนะ
ค่ะหนูขอแคปรูปหน่อยได้ไหม แคป
แคปหน้าจอไหมแคปหน้าจอไหม โอ้ได้ครับได้มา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 
โอเค อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายฝันดีนะคะ
ขอบคุณคร
โอเคัค่ะ
บแล้วเจอกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิมีคนบอกว่าอะไรนะ เจด้าว่าวอีสานนะอุ้ยว่าวบ่ได้ค่ะคนลาดพร้าว อุ้ยว่าวบ่ได้ค่ะ โอ้ยว่าวบ่ได้ค่ะว่าวอีสานอะไรล่ะ
น่าจะว่าวไม่ได้จริงๆอะดูทรง
โอเคจินนะ
โอเคครับทุกคนครับ 1,111 คนผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูเราสองคนนะแล้วก็ดูน้องพิงพลอยก็ดูน้องบิวนะ ก็วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับยังไงก็ฝาก support ผม support เจด้า support น้องๆเสาห้าแล้วก็ทุกคนเลยนะฝาก support ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ยังไงก็เอาเจด้ามีละครเรื่องต่อไปอะไรยังไงปะ
มีเรื่องตอนนี้ถ่ายทำอยู่นะคะของค่ายพี่วิเวอร์นี่แหละเรื่องขวางทางปืนเนี่ยมีคนแบบว่าแบบสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับพวกรายละเอียดมาเกี่ยวกับงาน meeting ที่เห็นนะคะก็คือถ้าใครแบบสงสัยอะไรอะทักไปถามในเพจของนายบีเวอร์ฟิล์มได้เลย ใช่จะมีคนคอยตอบอยู่นะคะเป็น
นายบีเวอร์ฟิล์ม
IG ของค่ายพี่บีเวอร์ค่ะก็คือแบบจะมีแอดมินคอยตอบ
แต่ว่า เท่าที่ผมได้ยินมานะครับทุกคนก็ จริงๆใน Facebook ก็มีเพจนายบีเวอร์เหมือนกันนะครับ
อืม
เห็นคนที่แอดมินคือเป็นผู้จัดการพี่เวอร์ครับพี่มดนะครับพี่มดเขาดูแลทั้ง Facebook ทั้ง IG นะครับ Facebook ก็สามารถจองบัตรได้นะครับทุกคน
อืม
เห็นเขาบอกว่าจะเริ่มจองบัตรวันที่18นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับ จะได้แบบว่าคือมันเป็น meeting คือ meeting อันนี้คือครั้งแรกของคุณนะปะ
ใช่ไม่เคยมี meeting มาก่อน
เห็นไหมครับทุกคนผมก็ meeting ครั้งแรกของผมไม่ของผมเพื่อน
อืม
คือ meeting ครั้งแรกของผมเหมือนกันผมก็ไม่เคยมี
อืม
meeting ของตัวเองแล้วก็ ไม่เคย meeting ของละครด้วยยังไงก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับ
รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
ก็ ใช่ใช่ใช่จริงๆสนุกแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับยังไงก็ วันนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันนะเจด้าเจอกันเพื่อน
บ๊ายบายเจอกันเพื่อนบ๊ายบายฝันดีค่ะ บาย
ครับฝันดีครับทุกคนสวัสดีครับ กดออกไงนะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ